สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะผมมี พระผงนะครับประจำวันเกิดเนาะนะครับหลวงปู่โต๊ะมาแนะนำแบ่งปันพี่ๆกันอีก หนึ่งรุ่นนะครับ ผมได้มาพร้อมบัตรนะสำหรับองค์นี้เป็นบัตรรับประกันพระแท้นะครับของจีพระเนาะนะครับการันตีพระแท้เนาะนะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับเป็นพระผงใบลานรุ่นนี้ได้ มวลสารได้เนื้อเดียวกันกับพิมพ์จัมโบ้1นะครับของวัดประดูนะพี่นะนะครับของพระหลักวัดประดูเลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าใช้นะครับบูชา สะสมแล้วราคาไม่ถึงหมื่นพี่น่าใช้มากเป็นพระปางสมาธินะครับประจำวันพฤหัสนั่นเอง นะครับนะนี่เลย วันอื่นก็ให้ได้นะครับเพราะว่าพระเครื่องของหลวงปู่โตท่านเมตตาในด้าน เมตตานะครับเมตตาค้าขายอยู่แล้วเนาะ นะครับก็แนะนำรุ่นนี้นะครับเป็นเนื้อใบลานด้วยนะครับไม่แพงด้วยเป็นพิมพ์ คล้ายๆใบโพนะครับทรงใบโพด้วยนะครับเห็นไหม นี่สวยคมติดชัดเลย จำเนื้อนะครับดูเนื้อไปดูพิมพ์ ไว้ใช้นะครับไว้ใช้ไว้ดูพิมพ์จัมโบ้1ได้นะครับเพราะว่าเนื้อหามวลสารเดียวกัน นะครับนี่ สวยคมนะครับมวลสารเยอะ นะครับใช้แทนรุ่นหลักๆได้เลยนะครับราคาไม่ถึงหมื่นด้วยอยู่ที่หลักพันกลางๆเท่านั้นนะถือว่าน่าใช้นะครับราคาไม่แพงด้วย นี่เห็นไหม เป็นพระปางสมาธิ นะครับ นี่ลองดูแล้วกัน นะครับกิ่งก้านใบโพสวยคมติดชัดเลยนะครับนะ เห็นไหมกิ่งก้านใบโพสวยคมติดชัดเลยเป็นพระ ปางสมาธินั่นเองนะครับองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนิสิงเห หลังยันตรีนิสิงเหนะครับ นี่ ยันก็ติดคมชัดเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดแบ่งปันนะได้มาแค่องค์เดียว ได้มาพร้อมบัตรนะพี่นะพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับได้ไปพร้อมบัตรเลยค่าบัตรก็ออก ถ้าออกใหม่ๆนะครับก็น่าจะประมาณ 700-800 นะครับนะ เรทอยู่ประมาณนี้ นะครับนี่เห็นไหมหลวงปู่โต๊ะ นะครับนี่ สวยคมติดชัดเห็นไหมมีคลิปปิ้นบางๆด้วย ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบหรือว่ากำลังหาอยู่ นะครับสวยอักขระยันยังติดชัดนะครบติดชัดนะครับนะอ่ะสำหรับองค์นี้นะพร้อมบัตรรับประกัน พร้อมบัตรรับประกันนะครับ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันนะพร้อมบัตรไปเลยให้พี่ๆได้เช่าหานะครับบูชากันอยู่ที่ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับเป็นเนื้อหาเดียวกันกับพิมพ์จัมโบ้วัดประดู่นะจัมโบ้1นะครับพระหลักของหลวงปู่ นะครับนะใช้แทนกันได้องค์นี้เป็นพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะด้วย นะครับนะคนเกิดวันพฤหัสนะครับหรือวันอื่นก็ห้อยได้นะครับ นี่ปางสมาธิก็จะเป็นวันพฤหัสเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ นะครับหลักๆนะหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อคุณหลวงพ่อเกษมยินดีรับเช่านะครับลองส่งรูปมาดูได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ